วันนี้นะคะจะมีรถสวยๆมาแนะนำให้ชมกันอีกค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สามพัน สีเทาค่ะ คันนี้ก็สวยน่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะนี่ค่ะด้านนอกนะคะก็จะใส่เป็นสเกิร์ตรอบคัน คันนี้เป็นป้ายฟ้านะคะ เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกค่ะ รถสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ รถเดิมๆเลยค่ะ ให้ชมด้านนอกกันก่อนค่ะ นะ สภาพดีนะคะ สภาพดีอีกคันหนึ่งเลยนะคะ ที่อยากแนะนำค่ะ นี่ค่ะ รถฝากระโปรงเดิมๆค่ะ รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ใหม่มากค่ะ ชุดแต่งนะคะ นี่ค่ะ ใส่เป็นตัวครอบกระจกแบบมีไฟนะคะ มือจับค่ะ มือจับโครเมียม ลงเป็นแม็ก วีโวขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่ค่ะ แผงประตูนะคะ หุ้มหนังทั้งสองด้าน แบบมีไฟค่ะ ผ้าม่านนะคะ ชายครุยทูโทนค่ะ อย่างหนาเลยนะคะ นี่ค่ะ สภาพรถสวยมาก นี่นะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ค่ะ นี่นะคะ แผ่นพาเลทค่ะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เครื่องดีนะคะ เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นโทนสี ฮุนไดตัดกับโอโรสค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟ มีปุ่มปรับระดับไฟ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ปุ่มทีวีจอสไลด์ มีที่เก็บของเล็กๆอยู่ด้านบนค่ะ มีกล้องหน้ากล้องหลังแล้วนะคะ มีกล้องหน้ากล้องหลังแล้วค่ะ เครื่องเล่นนะคะ รองรับระบบ Android เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้นะคะ นี่ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ ฟรีนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ บันไดมีไฟค่ะ ใส่ประตูดูดแล้วนะคะ ปูพื้นใหม่นะคะ คอนโซล อะคริลิกแบบใสครอบ power อยู่ด้านในค่ะ เป็นตัวที่โชว์ power นะคะ คอนโซลนี่แข็งแรงนะคะ สามารถนั่งได้ค่ะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน แผงข้างก็รีดลายด้วยค่ะ ประมาณนะคะ รอบคันค่ะ นี่ค่ะ เบาะนะคะ สามแถวเก้าที่นั่ง เบาะเป็นทรงปั้นมิกกี้เมาส์ค่ะ รองรับศีรษะพอดีเลยนะคะ เบาะไซส์ใหญ่นั่งสบายค่ะ เนี่ยนะคะสามแถวเก้าที่นั่ง ทรงมิกกี้เมาส์ หลังคานะคะ VIP แต่งใหม่ทั้งคันค่ะ เป็นสามหลุมนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นลายประกัดค่ะ มีประกัดสองตัวนะคะ ช่องช่องกลางก็จะมีช่องแอร์นะคะ อันนี้จะเย็นทั่วถึงทั้งคันเลยค่ะ เป็นระบบแอร์ไมโครบัสนะคะ ระบบไฟก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ปรับเปลี่ยนสีได้ตามความต้องการค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้ว ลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงค่ะ นะคะใส่เป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสเกิร์ตแบบมีไฟนะคะนี่ค่ะ มีดาบท้ายยาว อันนี้กล้องหลังค่ะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ ลงเป็นเบาะสามแถวจะมีพื้นที่ด้านหลังค่ะวางของได้ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอกสิบนิ้ว ตีครอบลำโพงซ้ายขวาค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ เราจะลงเป็นของใหม่หมดเลยนะคะซาวหลังค่ะ ระบบไฟจากด้านหลังนะคะ เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ ราคาตามที่ลงไว้นี้เลยค่ะ มีเงินดาวน์นิดหน่อยนะคะ เครดิตดีจัดได้ตามนี้เลยค่ะ หรือจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คลิกเข้าไปที่มุมด้านล่างนะคะ สามเหลี่ยมด้านล่างนะคะ จะมีรายละเอียดบอกไว้นะคะ ข้อมูลรถทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เป็นของใหม่ทั้งหมดค่ะ ชุดแต่งนะคะ รถสวยค่ะ เนี่ยค่ะ พวงมาลัยยังใหม่มาก เดี๋ยวดูการใช้งานนะคะ นี่ค่ะ การใช้งานนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลค่ะ จอก็ลงเป็นขนาด สิบ นิ้วให้เลยค่ะ จอใหญ่ๆกันเลย นะคะ เกียร์นะคะ ยังไม่มีรอยนะคะ เกียร์ไม่มีรอยเลยค่ะ สภาพดีมาก เราจะตรวจเช็คทุกระบบก่อนส่งมอบให้นะคะ คุณลูกค้า สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันมาได้ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ หรือจะขอรูปเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวส่งให้ค่ะ